สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นณห้อง 2606 อาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยภายในงานพระมหาทศพร ปุญญังกุโร รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์เปิดการสัมมนา ทั้งยังได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดครั้งนี้ว่า ทุกวันนี้เทคโนโลยีได้มีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวัน และการเผยแผ่ธรรมะวิชาธรรมกาย ในยุคปัจจุบันที่เข้าถึงคนได้มากและรวดเร็วที่สุด ก็คือช่องทางออนไลน์ โดยเราจะเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าไปเผยแผ่ให้เข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัย ซึ่งอยากให้ทุกคนได้มีความกล้าหาญที่จะทำช่องธรรมะเพื่อไปแนะนำชาวโลกให้รู้ความเป็นจริงของชีวิต และให้เข้าถึงดวงธรรมของวิชาธรรมกาย จากนั้นพระธีรภัทร์ ญาณภัทโท ก็ได้มาแนะนำเคล็ดลับการทำช่อง TikTok ให้ปังให้ดังด้วยการนำธรรมะที่ผู้คนในยุคปัจจุบันฟัง แล้วมีเนื้อหามีประโยชน์เข้าใจง่ายไม่ยาว เช่นเรื่องภพภูมินรก สวรรค์ และการทำช่องออนไลน์ ต้องทำต่อเนื่องและทำนานๆ เพื่อให้ผู้คนจำเราได้ ส่วนคุณพัฒน์ กิตทีทัศน์ ได้มาแนะนำวิธีเขียนที่จะลงเสียงทางบท TikTok โดยไม่ต้องยาวให้กระชับได้ใจความ บทมียาวหรือสั้นให้ความพอดีกับภาพที่เรานำเสนอ การถ่ายทำวิดีโอปัจจุบันส่วนใหญ่จะใช้อุปกรณ์ถ่ายทำเป็นโทรศัพท์ โดยเวลาถ่ายต้องให้ภาพสวยคมชัดไม่เบลอ ภาพต้องสอดคล้องกับเนื้อหาที่นำเสนอ ส่วนการตัดต่อให้ใช้วิธีตัดต่อในโปรแกรมโทรศัพท์ได้ของแต่ละระบบที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น iOS และ Android หรือจะโหลดแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอในมือถือ ที่สามารถตัดต่อใช้งานได้ไม่ซับซ้อนและรวดเร็ว